คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับ อยู่ในส่วนเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ วันนี้ครับ หรือว่าใครจะเข้ามาใต้คลิปนี้ครับ ตามมันเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ มีระบบออโต้ให้เข้าด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเกาะติดที่ King Octopus เหมือนเดิมครับ ใครอยากให้เล่นอันไหนครับ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ไปครับวันนี้ไปที่ King Octopus งบอยู่ที่ 2,500 บาท อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขออนุญาตเบานิดนึงนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับ 54 บาทครับอย่างที่เคยบอกกันไว้นะ ตามแต่ละห้องเลยนะครับ เครดิตใครดีก็จัดกันเข้าไป นะ วันนี้ผมไปที่ห้องบอลครับ ไปขวาครับ อย่าเอาตำแหน่งนี้ไปโดนเหมือนเดิมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นตัวคูณของปลานะครับ ซึ่ง อะไรเยอะสุดนะ นี่ครับปลาหมึกดำนี่ครับปลาหมึกโจรสลัดเยอะสุดนะครับ ไปเราไปรอทีเด็ดปลาหมึกดำกันเราเล่นรอกันที่4 บาทครับ นะครับ เล่นรอปลาหมึกนะ4 บาทงบ 2,500 ไปดู ก็เจอฉลามฉลามสีทองแน่นอน ชัวชัวชัวมีบ้างไหม ครับ4 บาทถ้าวันนี้4 บาท ซึ่งเราเล่นคนเดียวก็สบายใจหน่อย เกรดปลาก็จะมาเป๊ะๆนะครับ มันจะไม่ ฉีกออกไป เห็นไหมเกรดปลาก็จะมาเป๊ะๆ ก็จะแตกอยู่เรื่อยๆนะครับ ตายอยู่เรื่อยๆดูยอดด้วยนะครับ ดูยอดด้วยครับ 2,500 เราจะเอาเท่าไหร่นะ เอาสัก ใส่ไปงั้นนะครับ 2,500 แต่ว่าจริงๆแล้วเราเอาแค่เลย 1,000 ไปก็พอแล้ว 2,500 ก็สัก 3,500 นะครับ 3,500 ประมาณนี้ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ดูว่ามันจะขึ้นให้หรือเปล่า จะตายให้หรือเปล่าครับ มีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ เล่นรอครับ เล่นรอ ตรงนี้3 เมื่อกี้2,900นะผมเห็นแวบๆโหลดมาแล้วนะครับ ยังไงครับวานน้อยคอยหลัด ครับโอ้โหจบเลย ปลาหมึกมาแล้วครับขอล็อกที่ปลาหมึกครับ4 บาทครับ8 บาทไปเลยครับ จะแตกให้เราไหม นี่ครับปลาหมึกตัวแรกนะมาดูกัน8 บาทครับที่อยู่เมื่อกี้ที่ 2,000 นะมันจะตายให้เราไหมนะมาดูนะครับ ดูว่าจะยากมากเลยนะครับไปเรือครับ8 บาทที่เรือนะ 1,000 เมื่อกี้ว่าไง สงสัยจะเรียบร้อยครับไม่ทันนะครับไม่ทันเรือครับไม่ทัน ยอดเราหมดก่อนครับเรียบร้อย <laughs> นะครับใครมีทีเด็ดหรือว่ามีความเห็นยังไงนะครับลองเข้ากันมาดูนะวันนี้ผมยิงไม่ได้ครับปลาหมึกแข็งมากรอบแรกนี้เขาไม่แตกให้เรานะ มันตายยากมากเลยรอบแรกนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ